มารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งทรงถ้วยกันค่ะทุกคนนั่นก็คือเจ้าเครื่องนี้เลย เอส วาย แซด หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ เป็นเครื่องทำน้ำแข็งทรงถ้วยที่เทียบเท่ากับน้ำแข็งหลอดใหญ่ใช้แทนกันได้เลย แต่ว่าสะอาดกว่าและที่สำคัญละลายช้ากว่าค่ะทุกคน อันนี้น่ะเหมาะมากๆกับร้านอาหาร bar and restaurant หรือว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านมัทฉะอันนี้เนี่ยแนะนำแบบกัปตันร้านตัวจริงๆว่าอยากจะให้ใช้เพราะว่าน้ำแข็งละลายช้ามาก เครื่องนี้เนี่ยสามารถผลิตได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลต่อวัน แล้วก็มาพร้อมกับถังเก็บน้ำแข็งขนาดใหญ่นะคะ ถึง ห้าสิบ กิโลค่ะทุกคน ใช้ระยะเวลาในการผลิตต่อรอบนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ค่ะว่าอยากจะได้ระยะเวลานานหรือว่าไม่นาน เพราะว่าอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาของน้ำแข็งค่ะหนึ่งรอบเนี่ยน้ำแข็งเขาจะตกลงมาแล้วนะคะ เฉลี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะทุกคน คิดว่าเพียงพอนะ แล้วเขาก็จะตกลงมาเรื่อยๆเลย พอน้ำแข็งเต็มถังแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์เขาก็จะมีการตัดระบบแล้วก็หยุดทำงานอัตโนมัตินั่นเองค่ะ และเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาก็กินไฟเฉลี่ยแค่วันละ สามสิบเจ็ด บาท หรือแค่ สิบ หน่วยเท่านั้นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ขนาดของเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ มาพร้อมกับขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ หกสิบหกคูณเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ส่วนขนาดของน้ำแข็งเนี่ยก็น่ารักมากๆ อยู่ที่ สามสิบสามคูณสามสิบสามคูณสามสิบห้า มิลลิเมตร หรือว่าประมาณก้อนละ สาม เซน สามจุดห้า เซนประมาณนี้ทุกคน เป็นน้ำแข็งที่เหมาะกับการแบบนั่งกินนานๆละลายช้าๆ ไม่ทำให้เครื่องดื่มเสียรสชาติค่ะทีนี้เรามาดูวัสดุภายนอกตัวเครื่องกันบ้างค่ะ ภายนอกตัวเครื่องเนี่ยเขาทำจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะคะ ซึ่งเป็นสแตนเลสที่ทนความร้อนทนความเย็นได้ดี ไม่เป็นสนิมค่ะ มีความทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นสูงค่ะ นอกเหนือจากนี้พลาสติกด้านหน้ายังใช้พลาสติก food grade ที่เป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส ทนทานแข็งแรงมากๆค่ะ ด้านหน้ามีการแสดงผลนะคะ แบบจอ แอล ซี ดี ค่ะ แสดงผลการทำงานแบบเรียลไทม์เลย แล้วก็มีระบบระบายอากาศเป็นแผงกรองด้านหน้าตรงนี้ที่สามารถถอดออกมาล้างได้ด้วยค่ะทุกคน ทีนี้มาดูเรื่องของของแถมแล้วก็ประกันกันบ้างดีกว่า ของแถมของเราเรามีเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ห้า ขั้นตอนแถมไปให้ค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่ากรองน้ำได้ละเอียดแบบละเอียดมากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้น้ำแข็งที่สะอาดสุดๆรับประกันเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเราแถมในเรื่องของประกันหลังการขายและก็การดูแลหลังการขายแบบ สาม สเต็ปจัดไปเลยค่ะ สาม ปีเต็มๆ ปีแรกค่ะ เราดูแลกันในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่อง มีช่างเข้าไปล้างใส่กรองวัดค่าน้ำนะคะ ดูแลทำความสะอาดเครื่องให้ทุกๆ หก เดือน สอง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีนั่นเองนะคะ และปีที่สองค่ะ หรือว่าตลอดระยะเวลา สอง ปี เรารับประกันในเรื่องของอะไหล่ทุกชิ้นถ้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ปีที่สามค่ะ หรือว่าตลอดระยะเวลา สาม ปีค่ะ เราดูแลกันต่อในเรื่องของคอมเพรสเซอร์ รับประกันกันแบบ สาม ปีเต็ม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้กับการดู